สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆอีกแล้วจ้า นี่จ้า คือตำแซลมอนเด้อจ้าเด้อ นี่ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้เด้อจ้าเด้อ ตำแซลมอนใส่ลอนตาล หรือจาวตาลหน่วยตาลแล้วเนี่ยเด้อจ้าเด้อนี่ ตาลที่เราเอามากินกัน วันนี้แก้ตัวเด้อ วันนั้นไม่มีเสียงต้องพากย์เอา แต่วันนี้มีเสียงแท้ นี่เด้อจ้ะ พอปอกออกมาแล้วหน่วยลูกมันก็จะเป็นอย่างนี้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้คือหน่วยตาล หน่วยอ่อนมันเด้อจ้ะเด้อ มาพ่อแม่พี่น้องคนไหนเข้ามาแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องพี่อั๊วะพาแซ่บช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยเด้อจ้ะเด้อ ใครเข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปกันเด้อจ้ะเด้อ มาพูดหลายเสียเวลา <laughs> เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ ตำแซลมอนจ้า ตำแซลมอนสดๆเลยเด้อ เดี๋ยวจะกินเปล่าๆให้ดู อื้อหือ ละลายในปาก ผักแกล้มก็จะมีเนี่ยเด้อ เสียงก็จะดังหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ วันนี้ขออนุญาตใช้ช้อน อื้อหือ เข้ากันดีมากเลย ดูดูพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ละลายในปากเลย แซลมอนก็แบบหวานๆ ตาลก็หวานๆ หอมๆ ด้วยจ้ะเด้อ อื้อหือ ปลาแซลมอนเรา เข้ากับน้ำตำส้ม บอกว่าเมนูนี่ต้องแก้ตัวด้วยจ้ะเด้อ วันนั้นโอ้ยไม่มีเสียงเลย อร่อยมากเลยพ่อแม่พี่น้อง มันนุ่มละลายในปากเลยเด้อจ้ะเด้อ ตาลอ่อนๆเลยนะ ตอนนี้หน้าตาลหาซื้อได้เด้อจ้ะเด้อ หาซื้อได้ง่ายๆ อื้อหือ ปลาแซลมอน ขอเน้นๆ แซลมอนสักคำดู คำใหญ่ๆ เลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ละลายในปากพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้แต่ทำของหวานได้อย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ของคาวนี่ก็ โอ้โห สุดยอดมากเลยจ้ะ อยากมีตังค์ซื้อเป็นตัวๆ เขาเนาะ <laughs> แม่ คือจะกินสะใจดีเนาะแซลมอน ไม่ ตักมาขึ้นเนาะ นุ่ม ละลายในปาก เผ็ดแท้เด้อจ้ะเด้อ น้ำก็มีน้อยนิด โอ้โห ละลายในปาก แซ่บมากเลยจ้ะ